เราถากไม้ไปตามสายบรรทัด เราดัดลูกศรให้มันตรง เมื่อเรามาฟังภาษาของคำว่า อริยชนกับปุถุชนมันต้องแหกโค้งกันนิดหนึ่ง วิปัสสนากับสมถะเนี่ยเราไม่ค่อยพูดกัน โกโลโกโสไปพูดอะไรต่ออะไร สมถะมันต้องเห็นให้ชัด ให้สงบ จึงค่อยยกวิปัสสนาขึ้นมาเป็นธุระ ปลูกศรัทธาธุระให้เกิดจากสมถะก่อน จึงค่อยไปสร้างปัญญาธุระขึ้นมาอบรมกัน อย่างกล้าวพาทำบ่อยๆเรื่อยๆไป เนี่ยต้องใช้ศรัทธาธุระ ใครจะว่าโง่ใครจะว่าฉลาดข้าพเจ้าไม่สน เพราะข้าพเจ้าเห็นคนฉลาดคนโง่ หมดแล้ว ฉลาดก็อวดโง่โง่ก็อวดฉลาดแค่นั้น ไม่เห็นมีรสชาติอะไร แล้วผู้ฉลาดจริงๆไม่เห็นอวดอะไร จะไปอวดอะไรเพราะท่านฉลาดหมดแล้วนะ การเจริญสมถะสตินะ ให้มันเห็นยืนสงบ เดินสงบ นั่งสงบนอนสงบ ด้วยตา มาฝึกพวกท่านให้เห็นเนี่ยเห็นด้วยตา คนยืนสงบเป็นยังไง มีคอนโทรลสายตาไหม เดินนั่งนอนสงบเป็นยังไง มันจะเห็นกันชัด ท่านก็หาว่าเอ้ยไม่ใช่เป็นเรื่อง รู้ไหม นี่แหละเรื่อง ไม่ยืนเดินนั่งนอนกับเผาฝังขึ้นกองฟอนแค่นั้นคุณจะโง่อะไรล่ะ ถ้าไม่ยืนเดินนั่งนอนขึ้นกองฟอนทันที วันนี้อะไรเนี่ย การฝึกซ้อมกันด้วยสมถะ จึงเป็นประตูชัยชนิดหนึ่งซึ่งเราเริ่มออกจากอนุบาลไป เด็กน้อยเขาสอนแม่เขาสอนว่า ตั้งไข่ มันสอนลูกมันบอกให้มันตั้งไข่ มันหัดลูกมันยืนน่ะ คันว่าตั้งไข่ว่าให้กินนม คู่มือนี่มันจีจะไปบอกภาษาเขาว่าไก่เขา มันคนละโลกกัน แต่มันก็อันเดิมนั่นแหละ มันนอนน่ะฝึกให้มันตั้งไข่ขึ้นมา ที่มีการฝึกอนุบาลเราต้องเริ่มจากอันนี้อิริยาบถะมันบังทุกข์นั่นนะ มันเป็นตัวบังทุกข์ยังให้ปฏิบัติให้มันเห็นทุกข์ พอมันเห็นทุกข์แล้วมันก็ ทุกอย่าง มันก็จบ แล้วคุณไม่เห็นทุกข์ทุกข์ก็บังจนถึงตายมันก็ไม่จบนะ เพราะเรียนจบคือจบไม่ทุกข์ใช่ไหม ไม่ใช่ไปเรียนกอไก่ฮอนฮูกโง่ๆนะไม่ใช่ พระอรหันต์ทั้งหลายน่ะ ท่านเห็นทุกข์พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้ท่านนี้เนี่ยเห็นทุกข์ทุกพระองค์เลย เดี๋ยวนี้มีแต่เก่งกว่าพระพุทธเจ้าไม่เกี่ยวไปหาจะเสพสุข เสพอัตตาเสพกามสุขันเสพอคติเนี่ยเสพอมัคคือมิจฉากัน หาว่าเจ้าของพิเศษ ที่ไหนได้ ยมบาล จัดรายการทุกชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้เห็นทุกข์ อิริยาปถะมันบังทุกข์ ยืนเนี่ยมันบังทุกข์เดินมันบังทุกข์นั่งมันบังทุกข์นอนมันบังทุกข์ที่ไปเปิดทุกข์ขึ้นมาดูสิ เปิดของปิดหงายของคว่ำดูสิ ยืนทำไมมันจึงเห็นทุกข์โอ้มันเห็นด้วยตานี่ เรียกว่าทุกขตานี่ เราพากันศึกษาตรงนี้แหละ เมื่อเราเห็นทุกข์มันค่อยจะถอนทุกข์ออกมาได้ หญ้าปากคอก อันเป็นอนุบาลผ่าน นี่แหละจักขุกรณีที่เก่ามันต้องเห็นทุกข์ ส่วนสันตติบังอนิจจัง ฆานสัญญามันบังอนัตตาพูดเรื่องที่หลัง ฝึกซ้อมให้ชัดเจนตรงนี้ให้เห็นทุกข์ชัดๆ จนพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าญาณทัศนะคือเห็นทุกข์ ญาณทัศนวิมุตติคือพ้นจากทุกข์เท่านั้นนะ ไม่เห็นพูดอันอื่นเลย ญาณร้อยญาณหมื่นก็ช่างญาณที่ถ้าเธอไม่เห็นทุกข์อะเหมือนเดิม ไปจำเฉยๆไม่เกี่ยวกัน วิปัสสนากับสมถะจึงเป็น สิ่งที่เราควรศึกษาสงบ ยกจิตขึ้นมาเป็นวิปัสสนา ทุกรูปทุกนามศึกษาใหม่เปลี่ยนระบบใหม่ ยืน2 นาที3 นาทีก็เห็นทุกข์ยืนรู้รู้ยืน ยืนรู้รู้ยืนทำไมจึงรู้ยืนยืนอยู่นี่มันแป๊บเดียวมันก็มีแต่ทุกข์ยืนอยู่ตั้งอยู่มันเห็นขบวนการของกองทุกข์หมุนไปเป็นธรรมจักร ความเคลื่อนไหวต่างๆมันเป็นธรรมจักร การหมุนไปแบบประเสริฐเรียกว่าพรหมจักร ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราไม่ได้สอนกันยากหรอกทุกข์ไม่ต้องสอนกัน ไม่ต้องไปให้รางวัลไม่ต้องไปให้เกียรติให้เอกันเลยไม่ต้อง ทุกข์มันไม่มีเกียรติมันไม่มีเอไม่มีบีไม่มีหนึ่งมีสองมันคือทุกข์ เห็นดิ ให้มันก็เบื่อหน่ายเบื่อหน่ายมันก็คลายกำหนัดทันทีเลยมันไม่อยากเสพอีกแล้วทุกข์อ่ะ เดี๋ยวนี้เราพากันไปเรียนไปโอ้ ให้กัน ไม่รู้อะไรต่ออะไรเป็นพึงเป็นพวงที่ไหนทุกข์ไม่รู้เลย หนอนกับซากศพเหมือนเดิม พระอรหันต์ทั้งหลายไม่มีเกรดเพราะท่านรู้ทุกข์ ท่านเห็นชัดเจนยืนนี่ประมาณสักชั่วโมงแหมมันสะบั้นมันร้อนแต่เท้าเหมือนกับเหยียบถ่านไฟแล้ว พุ่งขึ้นมาศีรษะเหมือนกับระเบิดแตกหัวระเบิดนะ มันหัวระเบิดก็จะหัวแตกนะมันแตกมันหัวระเบิด จิตร้อน ร้อนบน ลงไปล่างร้อนร่างขึ้นมาบน ปั่นป่วนท้องปั่นป่วนจิต กระสับกระส่ายสะบั้นสั่นสาย นี่เราเดินเข้าไปนิดๆหน่อยๆไปทุกข์กันนี้แล้ว ผ่านไปแล้ว มีแต่ทุกข์บีบคอทุกข์เหยียบเอา บอกว่าทุกขกริยาเนี่ย ปวดเสียนจนทรนอุระเนี่ย ไม่มีภาษิตข้อไหนที่ พระพุทธเจ้ายกย่องขึ้นเป็นข้อต้นไม่มีสักรูปเลย ท่านยกอะไรขึ้น ทุกข์ขึ้นก่อน เป็นสัจจะ เหตุให้เกิดทุกข์จึงเป็นตัณหาจึงหาวิธีดับตัณหาแค่นั้นน่ะ จึงเป็นภาวนา ไม่ต้องมีคอร์สไปเรียนไม่ให้ใครมาติวมาโตให้เลย สามารถเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมา วันนี้จะติวให้เกิดอริยบุคคล เรียกว่า อริยาจารย์ขึ้นมา โยมก็ได้นะคำว่าพระโสดาบันไม่มีผู้หญิงผู้ชายด้วยไม่มีเพศด้วย ไม่มีแก่ไม่มีหนุ่มนี่พระโสดาบันมันเป็นคุณธรรมนี่ ไม่ใช่พระโสดาบันหนุ่มพระโสดาบันแก่มันไม่ใช่อันนั้นมันเป็นบุคคล